เป็นเรื่องความกล้าแล้วกันค่ะ กล้าในที่นี้คือกล้าที่จะออกจาก safe zone ตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งออกเพลงอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าหนูเคยเอาตัวเองเนี่ยไปเสนอให้หลาย
อืม
ๆ ที่แล้ว
อืมอืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ say yes เพราะอาจจะยังมองไม่เห็นว่า
อืม อืม
จะทำอะไรกับเราได้ พอเป็นศิลปินเดี่ยวหนูเข้าใจนะ ในแง่นักลงทุนหรือว่าค่ายต่างๆ มันมันค่อนข้างยากมาก
อืม
ๆ ที่เราจะเหมือนค้นหาผู้หญิงหนึ่งคนที่เขาต้องมาแบบเป็นศิลปินเดี่ยว
อืม อืม
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้มีสไตล์ที่ชัดเจนด้วย อันนี้ก็ต้องยอมรับกว่าเราจะหาสไตล์เจอมันก็ใช้เวลามากๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าในเมื่อไม่มีใครเขาแบบ say yes เรา เราก็
อืม
ลงทุนกับตัวเองละกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ยากไหมกับการที่อ่า push ตัวเองขึ้นมาให้คนจำได้อีกครั้งในชื่อเบนซ์ข้าวขวัญอะไรเงี้ย
ยากมากๆ
เออยังไงว่าง
ก่อนจะมาถึงเพลงคิดดีไม่ได้เลยเราค้นหาตัวเองมาตลอดเลย
อืม
แบบเราต้องหาดีเอ็นเอเราให้ได้ว่าสิ่งไหนที่เราจะทำแล้วเราจะสามารถโดดเด่นในแนวเพลงนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องโดดเด่นในสไตล์นั้น แล้วก็ต้องยืนได้โดยที่แบบคนจำภาพลักษณ์เราแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่างคิดดีไม่ได้เลยมันจะมีความเป็น Sexy-Cutie ซึ่งหนูว่ามันอาจจะเป็น ดี เอ็น เอ หนูเอง อันนี้ที่แบบรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่มองเข้ามาแล้วคือเบนซ์ข้าวขวัญเลย
อืม